รอรอ
แต่ก็ขอบคุณนะ
รอรอเล่น
ขอบคุณนะคะ ที่ได้เจอพี่เติ้ล
ครับ ครับครับ รอเล่นพี่เคยดูหนังเรื่องเอ้ยเคยดูซีรีส์เรื่องนี้ไหมซีรีส์เรื่องฮอร์โมนวัยวาวุ่นรู้จักไหมครับ
ค่ะ รู้จักค่ะแต่นานแล้วจำไม่ได้เลยอ่ะ
อ่าครับผม
ค่ะ
จะบอกว่าผมเคยดู สนุกดี
อ๋อจะบอกนะว่าเคยแสดง
อ๋อเปล่าครับเคยดูเฉยๆครับจะบอกว่าสนุกดีเรากลับไปดูอะไรเงี้ย
อ๋อ
ครับ
ใช่ไหม
ครับใช่ครับ
คืออย่างมากก็เคยดูแต่แม่นาคกับพ่อมากอะค่ะ
โอ้โหแสดงว่าพี่ต้องอายุเด็กแน่เลยเนี่ย
เพิ่งเป็นสาวค่ะพี่เติ้ลเพิ่งเป็นสาว
อายุหนูเดาน่าจะประมาณสัก10 12 13ไหม
อ๋อน่าจะแลกเรียมอยู่ค่ะประมาณนั้นอยู่
แรก โอ้ถ้าเกิดว่าเขาใช้คำว่าแลกแย้มแสดงว่าแก่นะ ถ้าใช้คำว่าแลกแย้มมาแสดงว่ามีอายุแล้ว
เราต้องขอโทษพี่ๆยุทธฝั่งนู้นนะคะที่ใส่หน้าแมวนะคะเนื่องจากยังไม่แต่งตัวสุภาพนะทุกคนนะขออนุญาตจริงๆนะคะยังแต่งตัวยังไม่เสร็จนะ
ครับ เออไม่เป็นไรครับพี่
อันนี้เราเอาสักแมทไหมอะคะก็ได้นะเพื่อเปิดค่าการมองเห็นโอเคค่ะ
อ่าได้ได้ได้ แต่ว่า กฎผมก็คือว่าถ้าเกิดสมมติว่าใครแพ้ก็ต้องลบไอ้นี่ไปเลยนะพี่ลบ user ออกไปเลยลบ TikTok ไปเลย
วิขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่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 
อืมเขาเป็นนักร้องอ๋อเขาเป็นนักร้อง
ใช่ใช่พี่เป็นนักร้อ่ง
พีๆช่วยกันหน่อยนะคะเราจะเอาเทพจากไหนมาเนี่ย นิมนต์นะคะนิมนต์เทพจากฟากฟ้าลงมาด้วยนะคะ
หมดเลยเหรอพี่
ใช่ค่ะอุ้ยทางมาฝั่งนั้นเขาชื่อกำนันสดอ๋อ กำนันสด
ใช่ใช่ใช่ผมเป็นกำนันพี่ที่สด
อืม กำนันสดอ๋อ
ใช่
นักร้องอ๋อขอบคุณค่ะขอบคุณพี่ๆนะคะที่เข้ามานะคะ
นักร้อง
ขอบคุณพี่ๆนะคะ
เพลง ฝากผลงานเพลงด้วยนะครับพี่
เพลงอะไรคะทุกคนแต้มคูณสามโอ้
เพลงใหม่ อุ้ยขอบคุณครับขอบคุณเพลงใหม่ชื่อเพลงว่า หมูติดมันแต่ฉันติดหมู
อ๋อ
ครับเป็นเพลงว่าเพลงแนวเศร้าๆอะไรอย่างเงี้ยพี่
กำนันสดแฟนชื่อสร้อยอ๋อโอเคค่ะขอบคุณค่ะพี่ อะไรนะโมเมนะคะพี่แพรวบางวันก็ชื่อไอ้ป๋องอ๋อโอเคค่ะ
อืม ไอแพลวไปนู่นแล้วไอแพลวไปนู่นแล้วไอแพลว
FC FC พี่เขาเยอะนะคะเป็นเกียรติมากๆนะคะที่ห้องใหญ่ยังแบบ
ครับ ครับ
ได้เจอได้มีโอกาสเจอนะคะคุณเติ้ลนะคะขออนุญาตติดตามนะคะเดี๋ยวเข้าไปให้กำลังใจนะคะ
จริงปะครับเนี่ย
วันนี้เพิ่งฝึกไลฟ์ค่ะ
จริงเหรอ
ใช่ค่ะเพิ่งฝึกไลฟ์ค่ะฝากติดตามด้วยนะคะ
อืม พี่โอเคพี่ก้อยขอบคุณมากนะพี่ก้อยเดี๋ยวตอนคืนมาให้ของขวัญด้วยนะ
เขามีลูกชื่อตะขาบอู้
ใช่
พี่เติ้ลบ้านพี่ติดทะเลไหมคะ
บ้านติดทะเลครับ
ไม่น่าล่ะมุกพี่เลยเยอะเนาะ บ้านหนูไม่ได้ติดทะเลบ้านหนูติดวัดมีแต่ลูกนิมิตอะดิ อืมมุกเลยไม่มีเหมือนพี่อะ
นี่พี่แต่พี่ปล่อยมาสามสี่มุกกันนะ
<laughs> ไม่
เอา
ไม่มีมุกนะ
ไม่เป็นไรพี่เล่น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 ไปก่อนเล่นไปก่อน
สวัสดีค่ะ ทุกคนทุกคนคุณสามคนค่ะ ทุกคนสู้เขาอย่าไปหยองอย่าไปหยองสิทุกคนอย่าไปหยอง
โอ้โหแสดงว่ามีไอ้
สู้เขาสู้